ต่อไปก็จะได้ให้ คุณปู่ นะซึ่งอยู่ ด้านหน้าของอาตมาภาพตรงนี้นะท่านได้นั่งเก้าอี้ตัวนี้ ซึ่ง คุณปู่นั้นก็เป็นบุคคลสำคัญนะท่านก็เป็นร่มโพใบใหญ่ร่มใสใบหนา ให้กับพวกเราชาวบ้านห้วยยาง นะปัจจุบันคุณปู่ก็อายุนะ91 ปี ท่านก็มีความตั้งใจสูง ในการ สร้างบารมีที่วัดห้วยยางนะวันนี้ก็จะได้ให้คุณปู่ของเรา ได้พูดนำพาลูกหลานนะได้มาร่วมกันสร้างบารมีนะก็จะได้ให้ปู่นั้นได้มีอานิสงส์ ด้วยการเป็นกระบอกเสียง นะได้ลำเลียงบุญทานการกุศลมาสู่พี่น้องทั้งหลายให้สดับรับฟังเนาะเดี๋ยวโยมปู่ได้ช่วยนำช่วยบอกกล่าวพี่น้องเรามาทำบุญเด้อนี่เอาโยมปู่เชิญชวนลูกหลานมาทำบุญด้วยกันเนาะ
ชวนลูกหลาน เชิญชวนลูกหลานพอจะทำบุญทำกุศลด้วยกันได้เด้อทุกคนก็ดี ขอให้มาทำ ช่วยสร้าง เมรุ ให้มันสำเร็จลุล่วงไปให้เสร็จไป ช่วยกัน ตามสติกันตาม
กำลังศรัทธาเนาะปู่เนาะ
กำลังศรัทธา
คนละเล็กคนละน้อยเนาะปู่เนาะ
ครับคนละเล็กละน้อย
ได้สร้างบารมีด้วยกันเนาะ
ครับ ขอให้จะได้สร้างบารมีด้วยกัน คนทุกคนนะ
อ้าวต่อไปเดี๋ยวให้ย่าได้ ย่าช่วยนำพา ช่วยพูดจักหน่อยอ้าวย่าเอาจักหน่อยบอกพี่น้องเองอ่ะ นิดนึงย่านิดนึงเอาบอกพี่น้องมาช่วยกันเด้อพี่น้องเองอ่ะพี่น้องย่าจักนิดนึงเป็นบุญเป็นกุศลย่าได้เป็นกระบอกเสียง
พี่น้องทุกคน
ย่าอ้าว
มาช่วยกันสร้างเมรุ โอ้
ตอนนี้เมรุสร้าง ยังเหลืออีกเยอะย่า
ยังเหลือตั้ง เยอะ ขอให้พี่น้องทุกคนจงมาช่วยกัน สร้างให้สำเร็จลุล่วง ขอบใจ ที่พี่น้องทุกคนที่มาช่วย แค่นี้แหละ
อ้าว <laughs> สาธุ เดี๋ยวยาตุสักหน่อยหนึ่งได้อานิสงส์ด้วยอานิสงส์ของการเป็นกระบอกเสียงถ้าเราพูดบุญบอกคนในมาทำบุญเราจะได้มีบริวาร ยาตุอ้าวเชิญชวนพี่น้องเราอ้าว
จ้ะ ขอเชิญชวนพี่น้องชาวบุญ
คนใจบุญใจกุศล
พวกใจบุญทั้งหลาย มาสร้างเมรุร่วมกับบ้านห้วยยาง จะได้มีอานิสงส์อันใหญ่หลวงค่ะแค่นี้
สา
ค่ะ
ธุ นี่ได้ให้คุณโยมปู่โยมย่าแล้วก็ยาตุที่ท่านทั้งหลายได้แลเห็นนี่ ล้วนแล้วแต่เป็นคนใจบุญนะท่านได้ยกที่ส่วนตนแล้วก็สร้างวัด นะแล้วก็ถวายเป็นพุทธบูชาซึ่งสถานที่ตรงนี้ นะซึ่งก็เป็นที่ส่วนตัวของญาติโยมที่แลเห็นอยู่ตรงนี้นะคุณโยมปู่ลบคุณโยมย่าตุนี่ก็ถวาย1ไร่กว่าๆแล้วก็คุณโยมบุญล้อมนางสันเทียนี่ก็ถวายทั้ง2ไร่แล้วก็ญาติโยมนี่ที่แลเห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็น นะกำลังหลักสำคัญนะที่ตรงนี้ นะคุณโยมทั้งหลายก็มีความตั้งใจอยากจะถวายนะสร้างวัดแล้วก็ถวายเป็นพุทธบูชา นะซึ่งตรงนี้ก็จะอยู่กับพวกเราตลอดไปชั่วกาลบวสานแล้ว ก็จะมีพระสงฆ์สามเณรนะได้มาประพฤติวัดปฏิบัติในแต่ละยุคแต่ละสมัยก็จะสลับสับเปลี่ยนกันไปก็เป็นไปตามวาระเป็นไปตามโอกาสแต่ว่าวัดก็ยังอยู่ตรงนี้เมรุก็ยังอยู่ตรงนี้ความดีทั้งหลายก็ยังตกอยู่ในวัดตรงนี้ ฉะนั้นพวกเรา นะก็ได้แต่คุณงามความดีติดตัวไปอาตมาภาพได้มาสร้างคุณงามความดีตรงนี้ก็ตามก็ไม่สามารถที่จะนำอะไรไปได้นะนอกจากบุญทานการกุศลเป็นที่ตั้งอย่างนั้นญาติโยมและก็อาตมาภาพนะก็มีความตั้งใจอยากจะสร้างบารมีตอนนี้เราก็มาสร้างเมรุโยม ภูมิใจนะซึ่งวัดนี้เป็นวัดแรก นะของญาติของโยมที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ที่เราสร้างตั้งแต่เบื้องต้นนะเราได้มาคิดอ่านกัน มาวางแบบแผนต่างๆนะเพื่ออนาคต นะก็มีความภาคภูมิใจตั้งแต่วันแรกในการสร้างวัดมานะเราก็รู้สึกมีความภาคภูมิใจเราได้สร้างศาลา2ชั้น นะซึ่งได้ สร้างทำอยู่ที่วัดแห่งนี้สำเร็จลุล่วงไปประมาณ 90% แล้วก็มีความสง่างามในท่ามกลางของท้องทุ่งนะญาติโยมได้เดินทางผ่านไปผ่านมาได้แลเห็นหลังคาศาลาปฏิบัติธรรมก็มีความภาคภูมิใจอย่างนั้นการสร้างเมรุตรงนี้ จริงๆแล้ว ก็ไม่ใช่เป็นความคิดของบุคคลใดบุคคลหนึ่งแต่เป็นความคิด ความตั้งใจของพระภิกษุสงฆ์และก็ชาวบ้านห้วยยางมีความพร้อมเพรียงกันมีความสามัคคีกันตรงนี้ เป็นดงแห่งความสามัคคีนะชาวบ้านห้วยยางและก็ทางวัดนั้นมีแต่ความสมัครสมานสามัคคี ญาติโยมทั้งหลายเมรุ ที่เกิดขึ้น ก็ตาม วัดแห่งนี้เกิดขึ้นก็ตาม หากจะกล่าวโดยความเป็นจริงก็ไม่ใช่เกิดขึ้นเพราะบังเอิญแต่มีเหตุและปัจจัยที่ผ่านมา ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อถึงเวลาก็จะต้องเป็นไปตามวาระ เมื่อถึงเวลาวัดห้วยยางจะต้องเกิดก็ต้องเกิดเมื่อถึงเวลาที่จะต้องสร้างเมรุก็ต้องสร้าง แล้วก็จะต้องสำเร็จในวันข้างหน้าอย่างนั้นญาติโยมทั้งหลายเรามาร่วมกันสร้างคุณงามความดีสร้างพลานิสงส์สร้างกุศลร่วมกัน นะเราทำบุญมากมายหลากหลายประการก็เป็นประโยชน์แก่ตัวเรา โยมได้สร้างศาลาปฏิบัติธรรมได้สร้างอุโบสถได้สร้างประตูวัดได้ถวายที่หรือจะซื้อลูกหน่วยถ้วยจานกะละมังหม้อไหสิ่งของเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆถวายให้กับทางวัดหรือจะสร้างห้องน้ำห้องสุขา หรือจะสร้างเมรุก็ตามนี่ก็เป็นบุญที่มีความหลากหลายอานิสงส์แต่ละอย่างแต่ละสิ่งนั้นก็มีความต่างกัน ญาติโยมจะสังเกตดูว่า ในพระพุทธศาสนาเช่นพระอนุรุทธะ นะท่านได้สร้างอานิสงส์อย่างไรจึงทำให้ท่านนั้นมีหูทิพตาทิพย์ ท่านก็ได้สร้างอานิสงส์ด้วยการถวายโคมไฟให้แสงสว่างในสถานที่การแสดงธรรมในสถานที่ผู้คนสัญจรผ่านไปผ่านมาอานิสงส์ชาตินี้ท่านจึงได้เป็นพระอรหันต์ที่หูทิพตาทิพย์ ญาติโยมทั้งหลายบางครั้งเราได้ศึกษาในพระพุทธศาสนา ญาติโยมทั้งหลายชาวพุทธ บางครั้งไม่ได้พบเห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังจะต้องมาถามพระอนุรุทธะว่าพระพุทธเจ้านั้นพระองค์ทรงอยู่ที่ไหนนั่นก็แสดงว่าพระอนุรุทธะนั้นท่านเป็นพระอรหันต์ที่หูทิพตาทิพย์สามารถที่จะยังรู้นะว่าพระพุทธเจ้านั้นท่านอยู่ณที่ตรงใดหรือว่าอยู่ณสถานที่ใดก็นะท่านก็จะได้ อธิบายขยายความให้ญาติโยมได้ยินได้ฟัง การสร้างเมรุญาติโยมทั้งหลายก็มีอานิสงส์นะคนที่เจ็บที่ป่วยนะท่านก็จะบรรเทาเบาบางนะก็เป็นไปได้ นะอาตมาภาพเองก็รู้สึกตื้นตันใจ แล้วก็ดีใจ นะเรื่องบุญทานการกุศลที่ญาติโยมพวกเรามาร่วมกันตั้งแต่ต้น เห็นเมรุที่แลเห็นอยู่ตรงนี้ก็เกิดความปีติเกิดความภูมิใจแล้ว วันนี้เราได้ เริ่มเห็น ความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีวัดห้วยยาง วัดห้วยยางก็จะมีอะไรมากมายหลายอย่างที่จะเพิ่มเติมเสริมแต่งต่อไปเพื่อความเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านทุกคนนะโยมเนอะ โยมก็ได้สร้างบุญสร้างกุศลในคราวครั้งนี้ก็ภูมิใจเถิดโยมเราได้สร้างความดีอย่างยิ่งใหญ่ เป็นผลกำไรให้กับชีวิตของพวกเรานะก็ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่าน ผู้สดับรับฟังผู้ชมทั้งหลายนะก็ขอเจริญพรสาธุ